ครับ สวัสดีครับ พบกับเอ็ดดี้ channel นะครับ ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ครับ กะมื้อนี้กะอยู่ไฮ่อยู่นาอีกแล้วครับ กะจะพามาเบิ่งนะครับ กะเอ็ดดี้ได้เฮ็ดกระชัง เอากระชังลงไว้อีกนะครับ เพราะว่าหลังจากที่น้ำมันเริ่มลดแล้ว เริ่มกะจะบ่มีฝนแล้วนะครับ ก็เลยได้เอากระชังลงนะครับ ลงในสระนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดช่วงฝนนะครับ น้ำมันขึ้นนะครับ มันก็ถ้าเอากระชังลงก็จะลำบากนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ มาเอากระชังลงในช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้จะมาเก็บ เอ็ดดี้ก็จะมาเก็บไอ้พวกพืชน้ำนะครับ ผักตบนะครับ ผักตบที่อยู่ในคลองนะครับ ที่เอ็ดดี้ได้ขุดร่องนะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ไปก็ไส้ไก่ก็ไส้ไก่ใหญ่อยู่เด้อครับ ก็ขุดก็ใช้เวลาหลายเติบ ที่เอ็ดดี้เคยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับ ก็อยู่ในคลองนี่แหละครับ สำหรับพืชน้ำแล้วก็ผักตบ พวกจอกพวกแหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงไว้ในกระชังนะครับ กระชังนั้นเอ็ดดี้จะเลี้ยงหยังนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกพี่น้องต่อไปนะครับ คือจะเลี้ยงนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ใส่ขุนนะครับ ที่เอ็ดดี้ได้เพาะไว้นะครับ สำหรับหอยก็อยู่ในบ้านนะครับ ก็ยังบ่ได้เอาออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมบ่อเตรียมกระชังให้เรียบร้อยก่อนครับ ก็เพิ่งลงได้กระชังเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันเลยครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลานะครับ ครับ ไปเลยครับ ครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเราก็เอาแหนแดงก่อนแล้วกันครับ นี่ครับ แหนแดงที่เอ็ดดี้ปล่อยไว้ในคลองนะครับ ก็จะมีหอยมากินแหน่นะครับ ปลากินแหน่ก็ เราก็สร้างระบบนิเวศนะ สร้างธรรมชาติให้บ่อนะครับ ให้ร่องน้ำตรงนี้นะครับ เป็นอาหารของปลาได้ครับ ของหอยนะครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ เป็นเชอรี่ เชอรี่ธรรมดานะครับ เชอรี่สีดำนะครับ แต่ว่าก็จะมีหอยนา หอยนานำนะครับ หอยนา หอยขมนะครับ อยู่ในบ่อนี้รวมนะครับ ตัวนี้ ในร่องน้ำตัวนี้จะเป็นบ่อรวมตามที่เอ็ดดี้เคยได้บอกไปนะครับ เคยได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณครับ หอยเชอรี่ขึ้นมาไข่ครับ เห็นบ่พี่น้องครับ นะครับ ไข่หอยเชอรี่นะครับ ครับ เอา เริ่มเก็บ อยู่ผู้เดียวนะครับ ก็จะลำบากแน่ เพราะบ่มีผู้ถือกล้องให้นะครับ ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวแหนแดงไปก่อนนะครับ เอา นั่น โทนหน่อย ครับ ไก่กำพร้าครับ แม่ก็ฟักตัวเดียวครับ นี่ครับ <laughs> ไปแต่นำคนครับนี่ ยังลูกสาวมานี่ โอ้ย คัก แล่นนำก้นลูกสาวครับ นี่ นี่ครับ แหนแดงนะครับ อาหารของหอยนะครับ หอยกินได้ ปลากินได้ ไก่กินได้ครับ เป็ดกินได้ เป็นโปรตีนอย่างดีนะครับ ก็จะเอาไปลงขยายไปในบ่อก่อนนะครับ ไว้ให้หอยเฮากินนะครับ เป็นอาหารของหอยชั้นดีเลยนะครับนี่ กินแล้วก็ใหญ่เร็วนะครับ หอย ครับ นี่ครับ สำหรับกระชังของเฮานะครับ นี่ครับ เป็นกระชังขนาด 2 คูณ 3 นะครับ 2 คูณ 3 เมตร ครับ แต่ก่อนนี่จะเฮ็ดไว้ตรงนู้นนะครับ ตรงสะพานนั่นครับ ที่เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแรกๆนะครับ ก็คือเลี้ยงหอย หอยขมแน่ เลี้ยงกุ้งฝอยแน่นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมานะครับ ก็รื้อออก เพราะว่าน้ำ ตอนน้ำมันมานะครับ ตอนที่น้ำมา เอ็ดดี้ก็ได้เอาน้ำเข้าสระนะครับ ก็เลย น้ำมันก็เลยหลาย ก็เลยต้องเอากระชังขึ้นนะครับ แล้วก็เอาหอยส่วนหนึ่งนะครับ หอยขมส่วนหนึ่งนะครับ ไปไว้ในคลองที่ดีเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ที่ดีถ่ายเบิ่งเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงในกระชังเลยนะครับ ครับ ลงไปสิ เดี๋ยวเขาจะแตกตัวเองนะครับ สร้างระบบนิเวศให้เขา สร้างอาหารให้เขานะครับ เอาอาหารมาไว้นะครับ เอาอาหารมาไว้ให้หอยนะครับ แล้วก็ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปเอาผักตบครับบัดนี้ ครับ ป๊าด พี่น้องมึงครับ หอยเชอรี่ มาไข่ไว้นะครับ ครับ ไข่ใส่ต้นเขานะครับ อยู่ในร่องน้ำครับ นี่ครับ ร่องนี้ขุดเองนะครับ ขุดจากจอบและพลั่วนะครับ ตามที่คลิปให้เบิ่งเอา ครับผม เดี๋ยวต่อไป นี่ครับ เป็นผักตบนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารของเขาคือกันครับ ครับ คือชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับอาหารนะครับ ของหอยเชอรี่นะครับ ครับ เดี๋ยวดีเก็บ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เพราะว่า จะเก็บไปแล้วก็ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับ เพราะว่า จะเก็บไปแล้วก็ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับ เพราะว่า อยู่ผู้เดียวครับ ก็ลำบากในการ เก็บในการถือกล้องนะครับ ครับ ครับ นี่คืออาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ หอยเชอรี่นะครับ เป็นจอกหูหนูครับ ตัวนี้เขากินดีคือกันครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงกระชังเลยครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับกระชังนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ในกระชัง นะครับ ในบ่อดินนะครับ เอากระชังลงบ่อดิน เพื่อ เตรียมเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ สีทองนะครับ ก็ อาหาร ที่เราเอาลงไปก็คือส่วนมากจะเป็นพืชน้ำนะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ เตรียมบ่อหอย เชอรี่สีทองใส่ขุนนะครับ แบบกระชัง ในบ่อดินนะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับนะครับ พี่น้องนะครับ ชาว YouTube นะครับ ที่รับชม คลิปนะครับ ของ เอ็ดดี้ channel นะครับ ก็ อาจจะเป็น แนวทางนะครับ ดีๆ ให้พี่ให้น้องนะครับ ได้ ทำการเกษตรนะครับ แบบผสมผสานนะครับ ครับ ตอนนี้เอ็ดดี้ก็ได้เพิ่งลงไอ้ กระชัง อันเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดต่อไปอีกครับ ต่อไปฝั่งนู้นอีกครับ ครับ ต่อไป ต่อยาวออกไปอีกครับ ค่อยเฮ็ดไปนะครับ <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ การรับชมนะครับ ขอบคุณ ผู้ใดมารับชมก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะครับ แล้วก็ ขอให้มีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆทุกคนครับผม ครับ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ